ตัวระบบ t-reg มีในส่วนของฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบ น่าจะเป็นจุดแข็งของทาง Ragnar เองนะครับ ผมสิริพัฒน์ธรรมนุนกุล ชื่อเล่นชื่อโจ้นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง CTO และเป็น DPO เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของบริษัทสหการประมูล ในฐานะของบริษัทสหการประมูลเองเนี่ยเรามีในส่วนของข้อมูลของลูกค้าเขาส่งเข้ามาเข้าที่ระบบเราเนี่ยเป็นจำนวนมากทางบริษัทเลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง มันจะเป็นเรื่องของดูเหมือนง่ายแต่จริงๆมันไม่ง่ายถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีที่ปรึกษาที่ดีนะฮะผมว่ามันจะเป็นความยากตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราควรจะเอาอะไรเข้ามาในระบบเราเท่าที่จำเป็นแค่ไหนการเผยแพร่หรือเปิดเผยข้อมูลเนี่ยควรจะเป็นในลักษณะระดับใดการที่มีที่ปรึกษาที่ดีเป็นส่วนช่วยสำคัญในการที่ทำให้เราขึ้นระบบได้อย่างมั่นใจนะฮะ ผมว่าความรู้ความเข้าใจของบุคลากรในองค์กรเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ ส่วนใหญ่จะยังไม่เข้าใจว่าความซับซ้อนหรือความอ่อนไหวของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันคืออะไร คือเดิมเราก็ทำงานตั้งแต่ต้น โดยที่มีข้อมูลส่วนบุคคลเก็บอยู่ตั้งแต่ต้นและก่อนที่กฎหมายจะประกาศ ทุกคนก็ทำงานลักษณะเดิมมาตลอด แต่เมื่อมีกฎหมายเนี่ยประกาศออกมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาจะต้องระมัดระวังอะไร อะไรคือสิ่งที่เขาจะต้องระมัดระวังหรืออะไรที่มันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย อันนี้ผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่ถ้าเกิดเราให้ความรู้ความเข้าใจผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยให้เข้าใจและตระหนักรู้มากขึ้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นส่วนสำคัญ ที่เลือกบริษัท Ragnar มาเป็นที่ปรึกษา เราก็มองเห็นว่าทางบริษัท Ragnar เองเนี่ยมีทั้งในส่วนของฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ฝ่ายที่ดูแลหลังการขายเนี่ยได้อย่างดีนะก็อย่างที่ผ่านมาก็จะมีในส่วนของการทำ training ให้กับ user แล้วก็มีในส่วนของ session ที่เรามีการถามตอบเกี่ยวกับกฎหมายนะฮะผมว่ามองว่ามันเป็นจุดเด่นที่ Ragnar มีให้บริการอยู่ ตรงนี้ทำให้เรามั่นใจว่าหากเกิดเหตุขึ้น หรือมีการขอความช่วยเหลือใดๆเนี่ยเราก็รู้สึกมั่นใจในการที่จะขอความช่วยเหลือ แล้วก็มีแผนกที่คอยช่วย support เพิ่มเติมได้ ครับ ค่อนข้างครบถ้วนนะฮะอย่างตัวระบบชื่อระบบ t-reg เนาะก็มีในส่วนของฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบ แล้วก็มีในส่วนของจุดที่จัดเก็บข้อมูล แล้วก็ประมวลผลให้ทราบว่าตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ รวมถึงจริงๆในอนาคตผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้นะฮะอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มันมีความรัดกุมเข้มข้นมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทาง Ragnar เองน่าจะไม่หยุดพัฒนาตรงจุดนี้อยู่แล้วนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นจุดแข็งของทาง Ragnar เอง แล้วก็ทางเราเองก็ผมเชื่อว่าทางสหการประมูลก็มั่นใจนะฮะในการที่จะใช้บริการกับทาง Ragnar ต่อไป บริษัทสหการประมูลนะฮะนอกเหนือจากที่เราจะให้บริการการประมูลที่ครบวงจรแล้วเนี่ยเรายังให้ความสำคัญกับข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าไม่ต่างจากบริการที่เราให้เกี่ยวกับการประมูลนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้ว่าข้อมูลของทุกท่านปลอดภัยเมื่อเข้ามาใช้บริการกับสหการประมูลนะครับ ขอบคุณครับ